หมอช้างเตือน ปรากฏการณ์จันทรุปราคา ราหูซ้อนราหู ส่งผลกระทบ ย้ำ2ราศีต่อไปนี้ต้องระวัง ห้ามออกนอกบ้านโดนแสงจันทร์โดยเด็ดขาด 2ราศีต้องเตือน ปรากฏการณ์จันทรุปราคา หรือราหูอมจันทร์ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2564 หมอช้าง อาจารย์ทศพรศรีตุลา บอกว่าส่งผลกระทบกับ2ราศี เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ราหูอมจันทร์แบบเต็มดวง ที่จะเกิดขึ้นในวันพุธที่ 26 พฤษภาคม 2564 ครั้งเดียวในรอบปีเท่านั้น มีความแรงซ้อนกันใน2ราศีดังนี้ ราศีพฤษภ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน จากปรากฏการณ์จันทรุปราคาส่งให้พระราหูอยู่ในดวงชะตาราศีคุณ ซึ่งคุณจะได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษ เดือนพฤษภานี้ เรื่องสุขภาพสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ดูแลตัวเอง ระวังโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคประจำตัวมาก่อนหน้านี้ การผ่าตัด การเข้าโรงพยาบาล ช่วงสัปดาห์สุดท้ายต้องระวัง การตัดสินใจผิดพลาด การฟ้องร้องคดีความ ย้ำกันอีกทีว่านี่เป็นเพียงผลการทำนายในช่วงเดือนนี้เท่านั้น และต่อจากนี้จะมีดวงดาวดีๆ ค่อยๆผ่านเข้ามาอย่างแน่นอน ราศีพิจิก 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ได้รับผลเหมือนกัน แต่ไม่แรงเหมือนราศีพฤษภ ต้องระมัดระวังเรื่องส่วนตัว เรื่องความรัก เรื่องการสื่อสาร คำพูด จะมีเหตุให้เข้าใจผิดได้ง่ายและแน่นอนสุขภาพ อุบัติเหตุ การขับรถ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ใครที่ต้องเดินทางช่วงนั้น เส้นทางแปลกๆ อย่าเพิ่งไปลอง กิจกรรมที่หวาดเสียวผาดโผนและอันตราย ระวังไว้ก่อนจะดี ดวงมันจะแรง บางทีเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ต้องย้ำว่า2ราศีนี้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำสวดที่บ้านหรือสวดป้องกันภัยจากราหูอมจันทร์ ราหูอมอาทิตย์ จะต้องสวดในคืนของวันที่ 26 ซึ่งตรงกับวันพุธกลางคืน เป็นวันพระราหูพอดี ซึ่งตรงกับปรากฏการณ์นี้พอดิบพอดี ไม่ได้เป็นวันราหูย้ายราศี ไม่ต้องตั้งโต๊ะไหว้ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมา และผ่านจากเดือนนี้ไปจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน วันนี้เลยนำบทสวดมาฝากนะครับ เป็นคาถาของหลวงพ่อน้อย แนะนำช่วงนี้สวดเป็นประจำทุกวันจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ก่อนว่าคาถาให้ท่องนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระคาถาสุริยะบัพพา กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ พระคาถาจันทบัพพา นะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัตถะตังมะมะ ตังถยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยัง มะมะ ยะติกา ตำนานยันสุริยะประภา และยันจันทรประภา หลายคนคงมีความสงสัยว่า ยันสุริยะประภา จันทรประภา คืออะไร ทำไมหลวงพ่อน้อยต้องลงยันนี้ ก็ขอย้อนไปในตำนานสักหน่อย เรื่องมีอยู่ว่า ในอดีตกาลมีพระฤาษีผู้ทรงฌานสมาบัติ สถิตอยู่ที่เขายุคนธร ได้พิจารณาด้วยอำนาจทิพย์จักษุญาณ แล้วเกิดปริวิตกว่า ในภายภาคหน้ามนุษย์ต้องเผชิญด้วยทุกเข็ญนานับประการ พระฤาษีตนหนึ่งจึงได้สร้างพระยันวิเศษชื่อว่าสุริยประภา ส่วนฤาษีอีกตนก็ได้สร้างพระยันจันทรประภา อันเป็นมหายันอันประเสริฐ เพื่อเป็นที่พึ่งแก่เหล่ามนุษย์ ใครบูชาไว้จะบริบูรณ์พูนทรัพย์ ขจัดพยันตราย ใช้คู่กันเขาว่าดีนักแล หลวงพ่อน้อยเกิดที่ตำบลศรีสะทอง เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2435 บิดาชื่อนายมา นาวารัตน์ มารดาชื่อนางมี นาวารัตน์ หลวงพ่อน้อยเป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนบุตรทั้งหมด5คน บิดาของหลวงพ่อน้อยเป็นแพทย์แผนโบราณและยังเชี่ยวชาญวิชาไสยศาสตร์จนชาวบ้านละแวกนั้นต่างพากันเรียกท่านว่าพ่อหมอ และมีเรื่องราวกล่าวขานว่าท่านเคยสู้กับนักเลงต่างถิ่น แต่ศาสตราวุธต่างๆก็ไม่อาจทำอันตรายท่านได้ สมัยหลวงพ่อน้อยยังเป็นฆราวาสว่ากันว่าท่านเป็นคนขยันขันแข็งช่วยบิดามารดาทำงานพอว่างจากงานก็ศึกษาอักขระเลขยันต์คาถาอาคม ตลอดจนตำรับยาจากบิดาจนเชี่ยวชาญ เมื่ออายุได้21ปีท่านจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระอาจารย์ยิ้วเจ้าอาวาสวัดแคเป็นพระอุปัชฌาย์ พระภิกษุมุนวัดกลางคูเวียงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าคันทโชโต ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดแคระยะหนึ่งจากนั้นจึงได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดศรีสะทอง ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อลีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส และท่านได้มีโอกาสศึกษาวิชาต่างๆเช่นวิชาสร้างวัวธนูและราหูอมจันทร์ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อไตเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสะทอง